กูขอประกาศ กูขอประกาศ แล้วถ้าเกิดใคร เข้าใจว่ามันเกี่ยวกันกูจะฟ้องมึง กูขอประกาศเฉยๆ สิ่งที่ดร.มัลลิกากำลังจะประกาศไม่เกี่ยวกับข่าวเมื่อกี้ เข้าใจนะคะ กูประกาศก่อนเดี๋ยวพวกมึงชอบมาตัดแปะตัดแปะไม่ได้นะไอ้พวกที่ชอบดูดคลิปกูไปอ่ะแม่งตัดแปะตัดแปะแล้วเอาหน้าใครไม่รู้มาใส่มึงอย่าทำ กูจะประกาศว่า แน่ไอ้พวกตำรวจแก่ทั้งหลายเนี่ยมึงแล้วอะไรมึงใกล้เกษียณน่ะมึงเลิกเสียทีเอาอะไรต่างๆนะ มึงเลิกเสียทีมึงแต่งตั้งกิ๊กแต่งตั้งเมียน้อยแต่งตั้งอะไรต่างๆมาดำรงนั่นดำรงนี่เป็นหาเหวอะไรตรงนั้นตรงนี้มึงเลิกสักทีเมื่อไหร่พวกมึงจะเลิก มึงเลิกได้แล้ว มันทำให้คนอื่นเขาเสียกำลังใจ มันทำให้วงการราชการเขาเสียหาย มันทำให้วงการเนี่ยมันไม่ได้รับความน่าเชื่อถือ มึงเลิกได้แล้วไอ้ประเภทอย่างเงี้ยเข้าใจยังแล้วมึงเลิกได้แล้วเอาเด็กมึงไปฝากไว้ตรงนั้นฝากไว้ตรงนี้มึงเลิกกระทำกันสักทีเมื่อไหร่มึงจะเลิก แล้วพวกมึงก็เลิกส่งต่อกันเป็นทอดๆได้แล้ว ฮะ แล้วเมาส์กันในวงเล่าเสร็จแล้วก็ส่งต่อกันเป็นทอดๆทอดๆมึงเลิกทำได้แล้ว เมียพวกมึงจะรู้ไม่รู้แต่วงการแต่เขารู้กันทั้งวงการนั่นแหละ เวลามึงไป แดกเหล้าที่ไหน มึงไปเคล้านักร้องที่ใดมึงไม่ใช่ไปเอานักร้องในเล้าในอะไรแล้วมาตั้งเป็นนั่นตั้งเป็นนี่มึงเลิกกันสักที มันทำให้วงการมันเสื่อมเสีย มึงอยากจะกกใครจะเกี่ยวใครมึงก็ไปไว้ที่บ้านมึงสิ มาแดกภาษีประชาชนหาพ่อมึงเหรอ โอเคนะกูไม่ได้พูดชื่อใครเนาะ กูไม่ได้พูดชื่อใครเลยกูประกาศเป็นนโยบาย ต่อไปเป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินโยบายของกองบัญชาการทหารบกแล้วก็นโยบายของกองบัญชาการนะกองทัพไทยแล้วก็ควรจะให้เป็นนโยบายของพรรคการเมืองทุกพรรค นะ เป็นนโยบาย ถ้ามึงจะมาบริหารประเทศบริหารชาติบริหารองค์กรเนี่ย มึงเลิกได้แล้วประเภทไปแดกเหล้าที่ไหนแล้วมึงโอ้ยสนใจนักร้องคนนั้นสนใจนักร้องคนนี้ นะ มึง เสร็จแล้วมึงก็ นะ มึงก็เอาไปเก็บไว้กินเฉยๆสิมึงเก็บของมึงไปแต่ไม่ใช่มารบกวนตำแหน่งแห่งหนและก็ภาษีประชาชนเข้าใจยัง ย้ำนะ อันนี้ ฉันประกาศเป็นนโยบายว่ารัฐบาลควรจะทำนโยบายนี้ ฉันไม่ได้หมายถึงใครทั้งสิ้นถ้าใครเอารูปเอาหน้ากูเอาคำพูดกูไปแล้วเอาหน้าใครมาตัดแปะกูจะฟ้องมึง อย่าทำนะ ดร.มัลลิกาประกาศ ว่า พรรคการเมืองทุกพรรค ผู้บัญชาการตำรวจทหาร กองบัญชาการทหารสูงสุดสูงลิ่วกองบัญชาการตำรวจสูงสุดสูงลิ่วทุกกองบัญชาการ กระทรวงทบวงกรมทุกที่ มึงเลิกสักทีที่ประเภทเอาเมียน้อยไปตั้งเป็นนั่นเป็นนี่มึงเลิกได้แล้ว นะ ถ้ามึงจะมีเมียน้อยมึงจะมีกิ๊กมีกอยมึงก็เอามันเนี่ย นะ เบียดเบียนที่เงินเดือนของมึงเองดูแลกันเองมึงไม่ใช่เอาไปเบียดเบียนตำแหน่งแห่งหนแล้วก็เอาไปเบียดเบียน นะภาษีประชาชนเข้าใจไหมนี่จงประกาศเป็นนโยบาย หลายทีแล้วกูเห็นน่ะ ข่าวก่อนก็พยายามจะยัดเยียดแต่งตั้ง อีกคนนั้นน่ะ เมียน้อยตัวเองอ่ะไปเป็นน่นเป็นนี่ จนประชาชนเขารวมส้นตีนด่า แต่ขณะเดียวกันปุ๊บ นะพอแต่งคนนั้นไม่ได้ก็มาแต่งตั้งคนนี้คนนั้นคนนั้นอะไรเงี้ยมึงเลิกกันสักทีไอ้พวกใหญ่ๆทั้งหลายมึงเลิกสักที มึงเลิกสักที มันเสียระบบ มันเสียความน่าเชื่อถือ มึงคิดว่าลูกน้องมึงไม่รู้เรื่องเหรอมันรู้เรื่องหมดอะ ขนาดจะแต่งตั้งยกย้าย ตำรวจทหารยังวิ่งไปหาอีนั่นวิ่งไปหาอีนี่ กูขี้เกียจจะพูด
นั่งมองไปถึงความสว่าง ท่ามกลางน้ำหนาๆ เธอหลบข้างใน เมื่อเริ่ม
ถ้าใครมันมีความสามารถ มึงก็เอาไปไว้ที่หว่างขามึงสิ มึงจะไปเบียดเบียนภาษีประชาชนหาพ่อมึงเหรอ แหละกูพูดแค่นี้แหละแล้วกูก็ไม่ได้พูดชื่อใครนะ ใครดูดเสียงกูไปแล้วใครเอาหน้าใครมาใส่กูจะด่ากูจะฟ้องมึงนะกูจะบอกมึงให้ กูไม่ได้พูดชื่อใครนะ ถ้าดร.มัลลิกาเป็นนายกรัฐมนตรีกูจะออกนโยบายว่า <coughs> ห้ามกระทรวงทบวงกรมต่างๆปลัดกระทรวงอธิบดีกรมกองทหารตำรวจแต่งตั้งเมียน้อย <coughs> แต่งตั้งกิ๊ก แต่งตั้งกอยแต่งตั้งสาลีแต่งตั้งอะไรก็ตามแต่ ไปกินตำแหน่งภาษีประชาชน มึงอยากมีมึงก็ซุกของมึงไว้เอง มึงจำไว้นะ
เวลาอยู่ในทีกำลังช่วยให้เธอเข้าที
อีห่าเสียสถาบันสตรีหมด เสียสถาบัน ที่ใช้ภาษีของชาติหมดอำนาจรัฐาธิปัตย์เนี่ยใช้ให้มันเป็นประโยชน์สิ ใช้ให้มันอยู่ในร่องในรอย มึงเข้าใจไหม อีห่า ลูกเขาผัวใครไม่เว้นเนี่ยแก่เฒ่าหงำงอกไอ้มึงไม่เว้นอย่างกูก็ไม่ว่าหรอก แต่ขณะเดียวกันเนี่ย มึงเลิกสักทีประเภทที่ เอาตำแหน่งแห่งหนบ้างแง่งบาไหล ไปให้กับไอ้พวกกิ๊กกิ๊กกอยกอยเนี่ยมึงเลิกสักทีพฤติกรรมพวกมึงอะเลิกสักทีกูด่าพวกตำรวจทหารทั้งหลายนั่นแหละ มึงขนถูดลุกกันหมดแล้วมึง มันเป็นเรื่องกลางๆนะกูไม่ได้หมายถึงใครนะ กูไม่ได้หมายถึงใครคนใดคนหนึ่งกูไม่ได้พูดชื่อใครนะอันนี้กูพูดเป็นนโยบายถ้าเกิดมาริกาเป็นนายก อ่ะ นะอันนี้ถ้าเกิดกูมาริกาเป็นนายกกูจะออกนโยบายแบบนี้กูก็เลยประกาศให้พวกมึงทราบ นะเดี๋ยวถ้าเกิดดร.มาริกาไปตั้งพรรคแล้วกูชูตัวเองเป็นนายกกูก็จะไปประกาศทุกเวทีแบบนี้แหละ สมมุติถ้าเกิดกูเป็นนายกกูจะประกาศนโยบายนี้ ห้ามตั้งกิ๊กกอยเมียน้อยสลีอะไรต่างๆไปกินตำแหน่งภาษีประชาชน <laughs> โอเคนะกูจะพูดแค่นี้แหละ อีห่า กูปวดกระบาล วันๆกูต้องมานั่งอ่านข่าวอะไรก็ไม่รู้ และไอ้พวกเด็กเส้นเด็กสอยพวกเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงงานการมีก็ไม่ทำตำแหน่งมีแม่งก็ไม่ไปทำ อีห่าฟาสแท็กไปอยู่หอคอยงอช้าง อยู่ห้องแอร์เย็นฉ่ำหอยตลอด ฮะ ทำไมถึงไม่ไปที่นั่นที่อ๋อพอดีว่าดำรงตำแหน่งที่ จังหวัด พอดีได้ตำแหน่งที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้อะค่ะ แล้วทำไมไม่ไป กลัวหอยเหนียวค่ะ ทำไมนะกลัวหอยเหนียวค่ะพี่ เอาทำไมอะก็เหงื่อมันออกเดี๋ยวหอยเหนียวค่ะเดี๋ยวเหม็น <laughs> เอาแล้วมึงจะไปอยู่ไหนไปอยู่หน้าห้องผู้ใหญ่ใครสักคนก็ได้ค่ะ ทำไมล่ะอยู่ห้องแอร์หอยติดเบาะ หอยจะได้ไม่เหนียวค่ะพี่ <laughs> กูก็บางทีกูก็เข้าใจพวกมันนะ เวลามีตำแหน่งอะไรไปไกลๆเนี่ยเออว่ะมันก็มีเหตุผลของมันนะ อีเด็กอีพวกเด็กรุ่นใหม่อ่ะมันก็ไม่ค่อยสมบุกสมบันแล้วอะเนาะ เออกลัวหอยเหนียวมึง <laughs> บางทีเหงื่อออกเยอะๆเนาะ วิ่งไปแม่งน้ำท่วมอีกเลยเนาะวิ่งหนีระบุยอีกเอ้ยระบุยมาเอ้ยระบุยมา ระบุยมาอีกเดี๋ยวแม่งระบุยลงแม่งขาขาดอีก ขาขาดแม่งจะขึ้นตั่งขึ้นเตียงก็ไม่ได้อีก เดี๋ยวท่านก็จะทิ้งอีกโอ๊ยยิบหาย ใช่ไหมน่ะเดี๋ยวท่านออกจากคุกมาแล้วไม่เจอขากูจะทำยังไงสมมติเฉยๆอะนะ มันก็จะยุ่งเหยิงไปหมดอะ <laughs> มึงเข้าใจไหมมันจะยุ่งเหยิงไปหมดเลยอะบางทีอะใช่ไหมล่ะ เอาก็เวลามึงไปอยู่ที่ร้อนๆอ่ะ สมมติมึงไปอยู่พะเยาลำปางแพร่น่านอย่างเงี้ยเมืองน่านน้ำท่วมบ่อยด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหม เสร็จแล้วปุ๊บมึงก็ไปลงพื้นที่กันสมมติใส่รองเท้าผ้าใบใส่รองเท้าส้นสูงก็ไม่สวยอีก ตัวก็จะเตี้ยแล้วก็จะสั้นสั้นเหมือนใครก็สั้นเหมือนอีตัวนั้นอ่ะอีตัวที่ไปแล้วอ่ะ ใส่ส้นสูงก็ไม่ได้ใช่ไหม ก็ต้องใส่รองเท้าผ้าใบแล้วทีนี้มันก็จะสั้นไง ทั้งเสี้ยทั้งสั้นเลยทีเนี้ย มันก็จะไม่สวย ใช่ไหมมันก็จะไม่สวยอีก something like that อะ อะไรกูพูดอะไร กูพูดอะไรกูไม่ได้พูดอะไรเลยนะ กูพูดอะไรกูไม่ได้พูดอะไรเลยนะมึงอย่ามาจับประเด็นนะกูไม่ได้พูดอะไรเลยถ้าใครเอาคำพูดดร.มัลลิกาไป ดูดดร.มัลลิกาดูดคำพูดดร.มัลลิกาได้ไปแล้วมึงแปะหน้าใครก็ตามแต่มึงรับผิดชอบเองนะกูไม่เกี่ยวนะกูไม่ได้พูดชื่อใครกูดร.มัลลิกาแค่ประกาศนโยบายว่า ถ้าดร.มัลลิกาเป็นนายกรัฐมนตรีกูจะประกาศนโยบายว่า ห้ามกระทรวงทบวงกรมทุกแห่งข้าราชการล้านลวงตำรวจทหารทุกคน ตั้งกิ๊กตั้งกอยตั้งเมียน้อยไปเป็นนั่นเป็นนี่กินภาษีประชาชนเด็ดขาด ทำไม กูจะประกาศนโยบายอ่ะ ก็กูจะประกาศนโยบายกูผิดอะไรกูไม่ได้ผิดอะไรนะกูจะประกาศนโยบาย กูขอทาลิปก่อนเดี๋ยวเผื่อมีใครดูดคลิปกูไป เดี๋ยวคลิปไม่สวยขอทาลิปสติกเบอร์3แป๊บหนึ่งนะ มึงซื้อลิปกูด้วยมึงได้ข่าวดีของมึงแล้วมึงซื้อลิปกูด้วยอ่ะซื้อลิปกูไปอ่ะมึงซื้อลิปกูไปทา ถ้ามึงจะไปเป็นเมียน้อยใครก็ตามแต่มึงต้องทาลิปเบอร์3มันจะเป็นเหมือนกับมึงยังเป็นลูกคุณหนูไม่เคยเสียตัวมาก่อนถึงแม้ว่ามึงจะเคยเสียตัวมาแล้วตั้งหลายแล้ว แต่ถ้าเกิดมึงทาลิปเบอร์3มันจะเหมือนคนไม่เคยเสียตัวมาก่อนถึงแม้มึงจะมีผัวตั้ง8คนแล้วก็ตาม อีห่าวงการนี้ กูเบื่อจริงๆ เนี่ย เวลาคุณทาลิปเบอร์3นะคะเบอร์3จะเป็นสีชมพูตุ่นๆแบบนี้นะคะเวลาทาปุ๊บ คุณจะดูเป็นลูกคุณหนูบ้านรวยทันทีเลยนะคะดูเป็นคนปากไม่ร้ายดูเป็นคนใจดีดูเป็นคนที่ไม่แย่งสามีชาวบ้านดูเป็นคนที่มีการศึกษาดูเป็นคนที่มีดีกรีดูเป็นคนที่มีภาวะวุฒิภาวะแล้วก็มีกระตุ้งกระตังในกระเป๋า Hermès ประมาณหลายๆใบนั้นส่วนใหญ่ ผัวคนนั้นก็ซื้อให้ผัวของอีคนนั้นก็ซื้อให้ผัวอีป้าคนนั้นซื้อให้ผัวชาวบ้านซื้อให้หมดค่ะ ค่ะ ใบละล้านก็มีใบละ300,000ก็มีส่วนใหญ่ใครซื้อให้ผัวชาวบ้านค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลิปเบอร์3จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นสาวโสด ที่สามารถหาผัวได้ตลอดเวลา โดยที่เราไม่เอาผัวใครมาเป็นผัวตนเพราะเราสามารถที่จะได้ผัวทีละคนทีละคนทีละคนส่งต่อกันไปเรื่อยๆ ค่ะลิปเบอร์3ค่ะเวลาทาสีลิปเบอร์3แล้วจะไม่มีใครจำได้ว่ามึงมีผัวมาก่อนโอเคนะคะทาลิปเบอร์3แล้วเหมือนเราเป็นสาวบริสุทธิ์เหมือนผุดผ่องเป็นยองใยไม่เคยเสียตัวมาก่อนเลย อ่ะ ทั้งหมดมาเนี่ยคือกูพูดเข้าสู่การขายลิปถ้าลิปสติกกูขายไม่ได้100แท่งคืนนี้กูจะปิดรายการเลยกูจะปิดรายการหนีอ่ะซื้อไปเลยอีเจ๊มึงอย่ามานั่งฟังฟรีอย่างมีเกียรติมึงเชิญเลยซื้อลิปสติกกูก่อน เดี๋ยวกูต้องหาค่าทนายมึงซื้อลิปสติกกูก่อนเร็วๆเหมาเร็ว มึงซื้อลิปสติกกูก่อน มึงเร็วๆเบอร์1มึงซื้อลิปสติกกูก่อนเร็วอีเจ๊
ทหารไทยเราไม่
ท่านดร.มัลลิกาเก่ง
ชะลอการระเบิดออกผมก็บอกเลย
สวยครบเครื่อง
เพราะแต่เรื่องเมื่อรู้ว่าเมื่อทหารไทยโควิดมา ไม่ต้องเวลาออกระเบิดแน่
เธอ
ใช้เวลา
เวลาเธอจะชมเธอก็ไม่ต้องโจ่งแจ้งขนาดนั้นก็ได้ต่อหน้าต่อตา มึงไม่ต้องชมต่อหน้าต่อตาบางทีกูก็เขิน เวลามึงอวยอ่ะมึงอวยแบบ เฉียดเฉียดนิดนึงมึงชมโต้งๆแบบนี้กูจะทำหน้ายังไงล่ะ คือมึงก็พูดความจริงอะนะคือการที่พูดความจริงแบบนี้แล้วพูด บางที มันดูแบบ เข้าใจไหมไอ้เรื่องความสวยความงามของเราต้องให้คนอื่นพูดนั่นแหละแต่ว่ามึงพูดต่อหน้ากูบางทีกูทำหน้าไม่ถูก ก็เข้าใจแหละว่าพูดความจริงสวยเก่งครบเครื่องก็รู้ว่าเป็นความจริงแต่ว่าบางทีมึงไม่ต้องพูดโจ่งแจ้งขนาดนั้นมันเป็นการอวยยศอวยบ้างบางทีกูก็ จะมากูจะทำหน้ายังไงก่อนกูจะขอบคุณมันก็ดูเหมือนยกยอตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ จะปฏิเสธก็ไม่ใช่อีกเดี๋ยวหาว่ากูตอแหลเข้าใจไหมทีนี้ มันใจ มึงใช่ไหม มัน กูไม่ใช่มาช่านะจะได้ตอบว่าใช่ค่ะ ตอบว่าอะไรนะตอบว่าค่ะทราบ <laughs> ค่ะทราบกูไม่ใช่พี่ชานะ ดร.จะไปรายการไหนอีกพรุ่งนี้ 11 โมง พรุ่งนี้ 11 โมงที่แนวหน้าออนไลน์ รายการมัลลิกาโชว์ น่าจะโชว์กับพี่ปูหรือไม่ก็โชว์กับพี่ปอง ดูด้วยนะพรุ่งนี้ 11 โมงที่แนวหน้าออนไลน์บ้านศาลาแดง แล้วก็ตอนประมาณหลังเที่ยงอยู่ที่ช่อง 5ไม่ได้ไปออกรายการแต่ไปขายของเปิดบูธอยู่ที่ช่อง 5เสร็จแล้วตอนประมาณ 5 โมงเย็นมีงานเดินแบบนะเดี๋ยวนี้เป็นนางแบบจ้ะ เดี๋ยวกูต้องฝึกเดินแบบก่อนเดี๋ยวไปขอยืมส้นเดี๋ยวไปเอาส้นสูงมาฝึกเดินแบบแป๊บหนึ่ง กูจริงๆเมื่อเช้าพูดไปรอบหนึ่งฉันสงสัยมาตลอดชีวิตเลยว่าทำไมนางแบบมันต้องเดินขาไขว้ กูไม่เข้าใจ ทำไมนางแบบต้องเดินขาไขว้กูไม่เข้าใจ คือกูไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเดินขวาไขว้วะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายคลิปมาให้ดู พรุ่งนี้จะถ่ายคลิปมาให้ดูว่าเดินแบบเป็นยังไงนะพรุ่งนี้น้องไมค์เดี๋ยวให้พรุ่งนี้ให้น้องไมค์ถ่ายทอดสดให้ดู กูเดินแบบพรุ่งนี้ ไม่ได้ตังค์หรอกงานการกุศล งานการกุศลว่าสั่น พรุ่งนี้ไปเดินแบบเสร็จแล้วก็ ตอนเที่ยงเนี่ยอยู่ตรงลาน ช่อง 5ไปเปิดบูธใครจะไปเจอดร.มัลลิกา ไปเจอได้เลยที่ช่อง 5แต่มึงอย่าไปดักตบกูนะมีทหารนะ มีทหารเป็นบอดี้การ์ดจ้ะช่อง 5มีทหารเต็มหมดเลยมึงจะไปดักตบกูไม่ได้นะจ๊ะอันนี้กูบอกก่อนบางคนแม่งจะไปดักตบกู กูสู้คนนะเว้ยกูสู้คนนะเว้ย <laughs> เสียงในหัวบอกว่าระวังคนดักตบมึงนะระวังคนดักเสียงในหัวแพ้เสียงในหัวระวังคนดักตบระวังคนช่วงนี้แม่งแบบ ใช่ไหม มึงไม่ต้องห่วงหรอก สามีจ้างบอดี้การ์ดมาดูแลจ้า บอดี้การ์ด ถูกฝึกอบรมมาอย่างดีบอดี้การ์ด บอดี้การ์ดมีหญิงคนชายคนฝึกอบรมมาอย่างดี ก็คนสวยอะเนาะสามีก็ห่วงแล้วก็ห่วงเป็นธรรมดา นะ